Q TAYMEE นะครับ คลิปนี้กลับมาพบกันนะครับ วันนี้มีของใหม่น่าสนใจมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ Smart Watch ครับ จาก mibro นั่นเองครับ ที่อยู่กับผมตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งก็คือ mibro GS Explorer ครับ ตัวนี้เขาเคลมว่าครบทุกด้านจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกีฬาการผจญภัยความแข็งแกร่งทนทานและการใช้งานได้ยาวนาน และจากที่ผมได้ใช้งานแล้วต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆครับ
มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างครับ อย่างแรกเลยที่เห็นก็คือตัวนาฬิกา mibro GS Explorer ของเรานั่นเองนะครับ และที่สะดุดตาผมมากๆเลยคือเขามีสายมาให้ถึง สอง แบบเลยนะครับในกล่องก็คือสายซิลิโคนสีดำนะครับ แล้วก็สายผ้าสีส้มเทานั่นเองนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าคนละสไตล์สามารถเลือกใช้ได้ตามกิจกรรม หรือว่าลุคการแต่งตัวของเราได้เลย และแน่นอนว่าสายชาร์จก็ให้มาด้วยเป็นแบบแม่เหล็กครับเจ้า mibro GS Explorer เนี่ยตัวเรือนทำจาก สามหนึ่งหก แอล Stainless ครับ ซึ่งมีความแข็งแรงสูงมากเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือกระจกหน้าจอเป็น Corning Gorilla Glass Screen ครับ ที่ทนต่อรอยขีดข่วนต่างๆนะครับ มากกว่ากระจกทั่วไปถึง สี่ เท่า แถมยังเคลือบพื้นผิวด้วย ดี แอล ซี หรือว่า Diamond Like Carbon Coating ครับ เป็นการโค้ทที่มีความแข็งแรงระดับเพชรเลย ทนรอยทนความกัดกร่อนได้นานถึง เก้าสิบหก ชั่วโมงอีกด้วย โอ้โห ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับ แข็งแรงทนทานสุดๆ ส่วนหน้าจอนะครับ เป็น AMOLED ขนาด หนึ่งจุดสามสอง นิ้วครับ ความละเอียดสูงที่ สี่ร้อยหกสิบหกคูณสี่ร้อยหกสิบหก พิกเซลครับ มี refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็สามารถใช้งานกลางแจ้งได้นะครับ เพราะว่ามีความสว่างถึง หนึ่งพันห้าร้อย นิตเลยครับ สีสันก็สดใสคมชัดใช้งานได้ดี และนอกจากหน้าจอที่คงทนแล้วนะครับ mibro GS Explorer เขาเน้นเรื่องความทนทานเป็นพิเศษที่ตัวเรือนเองด้วย ซึ่งเขาก็ผ่านการรับรองมาตรฐาน Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ เอช ครับ ผ่านการทดสอบความแข็งแรงกว่า สิบห้า รูปแบบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการทนความร้อน ความเย็น ทนการกระแทก ทนแรงดัน และก็อื่นๆอีกเพียบเลยครับบอกเลยว่าลุยได้กับคุณทุกที่จริงๆ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่สายลุยจะต้องชอบก็คือการกันน้ำระดับ สิบ เอ ที เอ็ม ครับ หรือว่าความลึกถึง หนึ่งร้อย เมตรนั่นเอง ไม่ใช่แค่กันน้ำกระเด็นนะครับ แต่เขารองรับการดำน้ำลึกได้อย่างสบายๆเลย และทนแรงดันได้สูงถึง หนึ่งหมื่น เฮกโตปาสคาลครับ เท่ากับความลึก หนึ่งร้อย เมตรนั่นเองนะครับ โอ้โห เรียกว่าตอบโจทย์สายดำน้ำหรือว่ากีฬาทางน้ำได้ด้วยครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจของ mibro GS Explorer ก็คือเรื่องแบตเตอรี่นั่นเอง เขามีแบตเตอรี่ความจุ สี่ ร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้นานมากๆเลยนะครับ ในโหมดใช้งานเยอะๆอย่าง Performance Mode เนี่ยเราก็ใช้งานได้นานสูงสุดถึง สิบ วันครับ Smart Mode ใช้งานได้นานสุดถึง สิบห้า ชั่วโมง แล้วก็ใช้งานทั่วไปรายวันเนี่ยใช้งานได้นานสุดถึง ยี่สิบ วันครับ ส่วนใครที่เปิดเข้าโหมด Watch Mode นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง หกสิบ วัน หรือว่า สอง เดือนจัดไปครับ บอกเลยว่าแบตอึดสุดๆนะครับ ไม่ต้องมาคอยชาร์จบ่อยๆ อย่างแน่นอน และสำหรับสายสปอร์ตนะครับ mibro GS Explorer ก็จัดเต็มไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าเขามีโหมดกีฬาให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินวิ่ง ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ ปีนเขา และกีฬาอื่นๆนะครับ อย่างผมเล่นพิลาทิสเนี่ยก็มีให้เลือกด้วย และยังสามารถตรวจจับการออกกำลังกายอัตโนมัติได้ถึง เจ็ด ชนิดกีฬาอีกด้วยครับ ที่เจ๋งกว่านั้นก็คือเขามีฟังก์ชันตรวจวัด และก็วิเคราะห์การดำน้ำและการว่ายน้ำในระดับมืออาชีพด้วยนะครับ พร้อมกับระบบ Seek Beast Motion Algorithm ที่ช่วยวิเคราะห์การเคลื่อนไหวครับ วิเคราะห์ข้อมูลการดูดซึมออกซิเจน ก็คือ วี โอ ทู Max นั่นเองนะครับ วิเคราะห์ระยะเวลาการฟื้นตัวของเรา ปริมาณการออกกำลังกาย และก็ประสิทธิภาพการออกกำลังกายครับ บอกเลยว่าสามารถช่วยคุณเนี่ยวางแผนการออกกำลังกายให้ดีขึ้นได้เลยครับ นอกจากเรื่องกีฬาแล้วเนี่ย mibro GS Explorer ยังมีโหมดตรวจวัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับสายผจญภัย ซึ่งเขาสามารถแสดงข้อมูลสภาพอากาศครับ ความดันอากาศ วัดความสูงเหนือระดับน้ำทะเลนะครับ มีเข็มทิศให้เราใช้ ส่วนเรื่องสุขภาพทั่วไปก็มีให้ใช้นะครับ สามารถตรวจสอบสุขภาพของเราได้ตลอดเวลาเลยที่เราสวมใส่ครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าออกซิเจนในเลือดครับ อัตราการเต้นของหัวใจ การนอนหลับ และก็สำหรับคุณผู้หญิงเขาก็มีฟังก์ชันบันทึกรอบประจำเดือน แล้วก็แจ้งเตือนล่วงหน้าให้เราอีกด้วย เรียกว่าครบทุกฟังก์ชันจริงๆครับส่วนการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ก็รองรับระบบระบุตำแหน่ง จี พี เอส ครับ ที่แม่นยำกว่าเดิมด้วย ก็รองรับเครือข่าย จี พี เอส นะครับ ไม่ว่าจะเป็น GLONASS เอง Beidou เองนะครับ Galileo และ คิว ซี เอส เอส นะครับ ทำให้ติดตามเส้นทางการออกกำลังกายของเรา โดยเฉพาะใครที่แบบวิ่ง อ่า outdoor เนาะ และเขายังรองรับการแจ้งเตือนข้อความ แล้วก็แอปโซเชียลมีเดียต่างๆครับ และที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือเขามี เอ็น เอฟ ซี มาให้ด้วยนะครับบนนาฬิกา คือเราสามารถบันทึกพวกการ์ด อ่า เข้าคอนโด การ์ดปลดล็อกประตูอะไรอย่างเงี้ยลงไปได้เลยใช้งานง่ายมากๆ
โดยรวมแล้วผมต้องยอมรับจริงๆว่าเจ้า mibro GS Explorer ตัวนี้นะครับ ครบทุกด้านจริงๆนะครับ ตั้งแต่เรื่องของความทนทานแล้วนะครับ มีเรื่องของการกันน้ำดำน้ำได้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เองก็ใช้งานได้ยาวนานสุดๆเลย ฟังก์ชันด้านสุขภาพแล้วก็กีฬาก็ครบนะครับ วัดกีฬาได้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิดเลย แถมยังดีไซน์ก็สวยดูแบบพรีเมียมเหมือน smart watch ราคาแบบหมื่นสองหมื่นได้เลยนะครับ เขาทำมาดีจริงๆ แล้วก็คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับ ดูความสามารถทั้งหมดที่เขาให้เรามาแล้วเนี่ย ตัวนี้นะครับเปิดตัวมาที่ราคาเพียง สาม มพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ mibro GS Explorer ตัวนี้นะครับก็สามารถกดตะกร้าที่ผมปักไว้ได้เลยนะครับหรือว่ากดลิงก์ในแคปชั่นก็ได้นะครับแล้วแต่ช่องทางเนาะซึ่งตัวนี้เองคุณสามารถหาซื้อได้เลยทั้งช่องทางออนไลน์ที่ผมปักตะกร้าไว้หรือลิงก์ที่ผมบอกนะครับหรือว่าจะไปซื้อออฟไลน์เนี่ยเขาก็มีจำหน่ายอยู่ตามห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับมีของดีของเด็ดที่คิวได้ลองใช้ก็เอามาแชร์ประสบการณ์รีวิวกันให้ชมกันนะครับก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับแล้วก็มีคำถามอะไรก็ลองถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับหรือว่าอยากจะแชร์ ความรู้ความคิดเห็นต่างๆก็สามารถแชร์ได้ในคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์กันได้นะครับแล้วยังไงก็เจอกันใหม่กับผม Q TAYMEE นะครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ